สวัสดีค่ะ เดียร์ ณิชมน เลิศภาวศุทธินะคะ นักข่าวเยาวชนพลังดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติ โรงเรียนการเรือน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ โดยในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับขนมไทยโบราณที่ชื่อว่าเรไรนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การอบรมอีกครั้งหนึ่งของกลุ่มพลังดี วันนี้เป็นการอบรมอาหารไทยโบราณนะครับ ซึ่งการอบรมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการอบรมที่อนุรักษ์ภูมิปัญญาของชาติด้วย วันนี้เราได้รับโอกาสดีๆ มาก ๆ เลย ที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบโอกาสให้เรา
คาดหวังอยากให้เด็กรู้ที่มาที่ไปของอาหารไทย แล้วเหตุผลในการปรุงอาหารไทย
จากการที่ได้รับการประสานมาจากกลุ่มพลังดีอะครับ ว่าอยากจัดกิจกรรมทางด้านอาหารให้กับน้องๆเยาวชนของคนไทยทุกคนนะครับ ที่จะเป็นอนาคตของชาติ ในอนาคตสืบไปนะครับ โดยที่ว่าทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตโดยโรงเรียนการเรือนเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของทางด้านอาหารอยู่แล้วนะครับ
ขนมเรไร หรือขนมรังไร เป็นขนมไทยที่มีลักษณะเหมือนรังของตัวเรไร หรือรังนกเล็กๆ มีสีต่างกันออกไป เช่น ฟ้า เขียว ขาว เป็นต้นค่ะ เวลารับประทานจะราดด้วยกะทิ โรยมะพร้าวขูด และน้ำตาลผสมงาคั่วค่ะ และนี่นะคะคือส่วนผสมทั้งหมดของขนมเรไรค่ะ ซึ่งเราจะทำด้วยกันทั้งหมด 3 สีค่ะ นำแป้งข้าวเจ้าใส่ในกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟค่ะ และแป้งเท้ายายม่อมใส่เข้าไป ค่อยๆเทกะทิเข้าไปค่ะ ใส่น้ำลอยดอกมะลิค่ะ เราจะทำขั้นตอนเดียวกันทุกสีเลยนะคะ ตั้งไฟคนส่วนผสมทั้งหมดจนสุก สุกประมาณ 80% ค่ะ เราจะแบ่งแป้งให้ได้ก้อนละ 30 กรัมนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการกดแป้งนะคะ คือแป้งที่เรากดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นำแป้งไปนึ่ง 4 นาทีค่ะ นำมะพร้าวขูดไปนึ่งค่ะ วิธีการทำน้ำราดนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นตั้งไฟให้เดือดค่ะ ผสมงาคั่วบุบ น้ำตาลทราย เกลือให้เข้ากันเพื่อโรยหน้าขนมค่ะ ขนมเรไรสามารถเก็บไว้ได้กี่วันคะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว
โดยทั่วไปแล้วถ้าเพื่อความสดใหม่ของอาหารเราก็จะเก็บวันต่อวันนะครับ แต่ถ้าอยากเก็บจริงๆ ก็แนะนำว่าให้เก็บอยู่ในตู้เย็นไม่เกิน 3 วันครับ วิธีการทานก็คือเราก็นำตัวของแป้งเรไลเอาออกมานึ่งครับ
ก็จะมีหลักสูตรอบรมเพื่อพัฒนาในส่วนของความต้องการของผู้ ต้องการฝึกอบรมอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเลือกได้ทั้งวันเสาร์อาทิตย์ หรือแม้กระทั่งช่วงปิดภาคเรียนนะครับ ก็มีการเปิดอบรมตลอดเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนของผู้สนใจว่าสามารถรวบรวมได้ตามจำนวนของหลักสูตรนั้นๆไหมนะครับ เปิดได้ตลอดครับ
สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันจัดโครงการนี้ เพื่อให้นักข่าวเยาวชนพลังดี ได้เข้ามามีกิจกรรมดีๆ เช่นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ